ทับทิมเสริงรอซี่
จ้ะ โอ้โหเรื่องนี้คือแบบไม่เนี่ยต้องเตรียมท่าหลายเพลงไงเพราะว่ามีหลายเพลงกับพี่นิว
ใช่ถูกต้องนะฮะละครเรื่องนี้เลยครับหมอลำซัมเมอร์มาแน่นะฮะสิบหกมิถุนายนนี้
ค่ะ
บอกเลยว่าละครเรื่องนี้เนี่ยเป็นละครแบบว่ามีความขำๆนะ
อ่ะ
แล้วก็มีเพลงเนี่ยเป็นส่วนประกอบที่สำคัญมากๆเลยนะฮะนี่แล้วบอกเลยว่าเพลงแต่ละเพลงเนี่ยทุกคนตั้งใจร้องนะฮะตั้งใจทำแบบเต็มที่มากจริงๆเลยนะฮะนี่มาอุ่นเครื่องสนุกๆกับสองเพลงแรกก่อนทัพทิม
เพลงอะไร
เพลงแรกคือหมอลำซัมเมอร์อ่าเพลงนี้
อ่าเพลงนี้ทุกคนน่าจะได้ฟังกันไปแล้ว
ต้องมาสระบุรีเลี้ยวขวามันแหลวไปโลดอย่างนี้เลยนะ
เออ
คือบอกเลยว่า joy มากนะฮะสกายมาเรียเนี่ยเขาร้องด้วยความ joy ๆเลยทีเดียวอีกเพลงหนึ่งคือโขงสีปูนมูลสีคลามนะฮะ
ค่ะ
สกายออกตัวเลยนะบอกว่าจริงๆเนี่ยสองเพลงนี้ยากพอๆกันแต่เพลงที่ยากที่สุดเนี่ยก็คือเพลงโขงสีปูนมูลสีคลามนั่นเองนี่
อืม
อันนี้เป็นบรรยากาศห้องอัดนะฮะชีบิวตัวเองสุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะ
อ๋อดูดูจอยมากเลยนะ
เออนะฮะเพราะว่าอยากถ่ายทอดความแบบสนุกสนานออกมาให้ได้มากที่สุดนะฮะแน่นอนว่าทั้งลูกคอเอยนะฮะทั้งลีลาการร้องเนี่ยสกาย train มาแล้ว
ค่ะ
แล้วเพลงนี้มันต้องมีสำเนียงแบบสำเนียงอีสานอะ
อ๋อ
อุ้ย
เนี่ยเศร้าๆ
ชอบการออกคอรัส อัดคอรัสแบบเรียว
เอออัดพร้อมกันเลย
ๆเออนะฮะอ่ะที่สำคัญนะฮะคือก่อนที่ละครเรื่องนี้จะออกอากาศเนี่ยเชื่อว่าแฟนๆได้เห็นไปแล้วแหละนะฮะสกายเนี่ยนะครับเขาไปร้องเพลงฮะที่ศาลของคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานขณะเดินทางไปถ่ายทำละครเรื่องนี้ที่จังหวัดศรีสะเกษด้วย
อ
บอกเลยว่าเต็มที่มากๆอยากให้แฟนๆรอชมกันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในห้องอัดกันหน่อยครับ
ืม
น้ำโขงไหลโค้งเรียบฝั่งน้ำมูลก็ลังยังยืนหมื่นปีเรียบคือหัวใจผู้สาวอุ้มรักยืนยาวเหมือนกับสองวารีรักษาคุณค่าวจียิ่งกว่าชีวีนี่คือสาวอุบล
ไป เศร้าสิเว้าหลายหลาย อ้าว เศร้าสิเว้าหลายหลาย เศร้าสิเว้าหลายหลาย เก่งมาก
ฮัลโหลฮัลโหล my darling ด็อกสลิงพูดอเมริกาหมอลำซัมเมอร์ที่เดอดาชอบเพลงฝรั่งวางท่าหมู่เฮาจงอย่าอย่าสิเอ ไป
ไม่เคยร้องเพลงเลยค่ะ ไม่เคย ไม่เคยร้องให้ใครฟังด้วย เรื่องแรกเหรอ ค่ะใช่เป็นเรื่องแรกที่ต้องร้องเพลงค่ะสำหรับหนูการร้องเพลงนี้ยากมากแล้วนะคะ แต่นี่เป็นเพลงหมอลำค่ะ แล้วก็มีภาษาอีสานด้วยนะคะ เป็นการแรปแรปแบบภาษาอีสานต่ำส้มต่ำซัวอย่ามัวแอวลาบก้อยได้กินวิตามินแจ๋วแต่ครูบอกว่าเก่งมากเห็นไหมคะ
กาย <laughs> เฮ้ยสกาย inner ดีมากเลยอ่ะ
นี่นี่คือ inner ของคนที่บอกว่าไม่เคยร้องเพลงมาก่อนแล้วไม่เคยร้องเพลงให้ใครฟังนะแต่ถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะคะ
นั่นน่ะดิ ฮะ
แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเพลง signature ของละครเรื่องนี้นั่นก็คือเพลงส้มตำอินเตอร์ค่ะเป็นเสียงร้องของยายดวงนะคะผู้ที่รับบทนี้ก็คือพี่สุนารีราชสีมานั่นเองนี่พอเป็นเวอร์ชั่นนี้นะก็ยังแบบม่วนคักๆกันอยู่นะคะยิ่งแบบโซยส้มตำไปแล้วก็ร้องเพลงนี้ไปนะโอ้โหแซ่บอีหลีเลยอ่ะ
ครับ ฮะ คือม่วนมากจริงๆอ่ะถ้าไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังนะฮะจะบอกว่าคือเวอร์ชั่นก่อนเนี่ย
ค่ะ
แม่น้อยโพงามร้องไว้
อืม
มันก็จะมีความแซ่บแบบกระโชกโฮกฮากนิดนึงแต่ครั้งนี้เป็นแม่สุอ่ะลองสังเกตนะเพลงของแม่สุที่เป็นเพลงส่วนตัวเขาเนี่ย
อ่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงช้านะครับทีมเนาะ
ใช่
ไม่ค่อยเห็นคุณแม่ร้องเพลงเร็วครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกเพลงหนึ่งอีกลุคหนึ่งที่เราจะได้เห็นแม่สุเนี่ยสนุกสนานนะฮะจะมีความนิ่มนวลเกิดขึ้นด้วยในเพลงนี้อาจจะนิ่มนวลยังไงเดี๋ยวไปลองฟังกันดูฮะ
ค่ะ ไปฟังดีกว่า
แซ่บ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 ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บแซ่บก็ทั้งสวงแซ่บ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 ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บแซ่บก็ทั้งสวงตำไทยตำลาวหายห่วงตำไทยตำลาวหายห่วงสูตรของยายดวงโอ้ยแซ่บอีหลี
ฉันเห็นเธอเป็นคุกกี้
ที่จะได้ฟังกันนะฮะในเพลงในตอนแรกนะฮะก็คือเพลงนี้ครับเพลงคุกกี้เสียงร้องของน้องไมค์พัฒนิดานั่นเองนะฮะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยน้องไมค์เขารับบทเป็นพรีม
สัมผัสเธอฉันฟ้า
ชอบมันมาก
พรีมเนี่ยในเรื่องนะครับทีมคือใครรู้ไหมคือนักร้องคู่แข่งของนางเอก
อ๋อ
เออเพราะฉะนั้นสองคนนี้จะฟาดกันแน่นอนนะฮะคือน้องไมค์เนี่ยพลิก character มาเลย
ค่ะ
ทั้งร้องทั้งเต้นด้วยเอาใจช่วยเธอกันด้วยนะครับ
ฉันเห็นเธอเป็นคุกกี้สัมผัสเธอฉันฟ้า
ฝากบทพรีมด้วยนะคะ หมอลำซัมเมอร์ค่ะ สิบหก มิถุนายนนี้ค่ะ ฝากเอ็นดูด้วยนะคะ คุกกี้คุกกี้ฉันเป็นเธอเป็นคุกกี้เอ๋ย
ติดตามความเคลื่อนไหวได้เลยนะฮะแล้วก็เราชมละครตอนแรกพร้อมกันนะครับ สิบหก มิถุนายนนี้ทางช่อง เจ็ด HD สองทุ่มครึ่งครับ
อ่าแนะนำนะดูละครตอนแรกสั่งซื้อส้มตำมาเตรียมรอไว้เลยมันจะได้อรรถรสมากๆนะคะ
ฮะ นะจะได้แบบจบแบบแซ่บๆ <laughs>